โอ้ทำอะไร
อุ้ย
อุ้ยนี่ทองแดงเหรอ
เสียงไรดังปึ๊กเลย
เอามาจากไหน
นู่นฟาร์มเอ้ยเล้าไก่
ลองดูโบก
ครับสวัสดีครับ ก็เวลาเลิกงานแล้วครับผมก็เลิกเลิกงานแล้ววุ่นมาอะไรมาเขาเลิกแล้วนี่ยังไม่เลิกอีก
อืม
เขาเลิกงานแล้ว
เลิกงานแล้วนะ
เออ
ไม่ผมจะดัดแปลงรถผมไง
จะดัดแปลงให้เป็นรถไร <laughs> จากรถหกล้อดัดแปลงให้เป็นตุ๊กๆบ่
<laughs> เออตุ๊ก
โอ้ยใจตาเพอตรางกุนเจ้าเฮารัวกุนเจ้าโรซีเมียนเกิดกเนิดเมียนก็ไม่เด้งยาเด้งกรอ
ฟังไม่ออกฟังไม่ออก อย่าพูดภาษานี่ผมฟังไม่ออก ภาษาอะไรเนี่ย
บอกให้ลูกหลานหากินให้เจริญเจริญ
ไปมั่ง
เร็วหน่อยเร็วหน่อยดิ
<laughs>
เร็วหน่อยเอ๊ะมาทำเองดิ
ทำไปแบบ
หนุนเจ้าแคทก็ขึ้นเทรลเลอร์แล้วครับ ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว พรุ่งนี้เจอกันที่ยะโส ยะโสโอหัง <laughs> ยิงยะโสโอหัง อ้าว ทรัคกับโดเรมอน <laughs> ขึ้นเทรลเลอร์เสร็จเรียบร้อย พร้อมส่งครับ
ผมจะส่งภายในยี่สิบ
ที่ยะโสนะครับ ก็
นะใช่ ผมจะส่งภายในยี่สิบนาที
เออ
ไป
ยะโสครับไป ยะโสนี่ประมาณสองร้อยกว่าโลได้ไหมพี่น้อง
โอ้เยอะกว่า
สาม
สามบ่
ข้างสามสามร้อยมั้ง
สามร้อยกว่าโลครับ
พอๆกับกรุงเทพนั่นแหละ
ใช่ไหม
ทางทางจิ๊บ
นั่งเบาะซ้ายเลยเนาะ <laughs> นั่งเบาะซ้ายเลยเนาะ อืม
นี่เอาขึ้นจากที
ผมไม่ได้ใครแย่งคนขับไม่ได้แล้ว
เอ้า ยังไม่เลิกงาน
เดี๋ยวเอาที่แกตั้งก่อน
โอ้รีบทำเนอะเขามีงานแล้ว
เดี๋ยวเอาให้อันนี้มัน
<laughs> ไปไงมาไงได้มาอยู่โทหนึ่งนี่
ก็เพราะไทยนี่แหละ
ใช่ไหม
ไทยนี่แหละ
ใช่ไหม
ใช่
อืม
เพราะจานแล้วไปไล่ออกจากไอ้นี่
ตายเลย ไปไปมามา กลายมาเป็นช่างโทหนึ่งซะแล้ว กี่โมงแล้วเนี่ย
ไม่ได้ดูเลยครับ สี่โมงยังไม่ครึ่งเลย
อ๋อสี่โมงสมพอแต่ยังไม่เลิกงานเลยดีแหละอ้าวฟ้าร้องตึงๆแล้วไปตกที่ไหนอ่ะ เมื่อกี้ขึ้นมาทางหนองตะเคียนแล้วอ่ะทำไมเบี่ยงได้อ่ะ
นู่นมืดมาแล้ว
โอ้ยมาตกแต่บ้านกรวดนั่นแหละ ตกหนองตะเคียนบ้างฝนเอ้ย
เขาบอกว่า
อืม
เขียนมีอะไรน่าสนใจ
ฮะ
ว่าน้องตะเคียนไม่มีอะไรน่าสนใจ
มีข้าว ข้าว
ไม่สน แต่จะแสดงชูยอง
อาบน้ำยัง
ยัง
อาบน้ำแต่งตัวหล่อๆไป
นี่ ไปไหน
ไม่ได้ไปไหน ก็นั่งแบบสบายๆจะอาบตอนไหน
ก็ได้ ตอนนี้
ตอนมืดตอนค่ำ อ๋อ
อาบเสร็จปุ๊บนอนเลย
อาบเสร็จนอน
ถ้าถ้าอาบตอนนี้ก็อยู่เดี๋ยวเหงื่อ แล้วก็ร้อนอีก
ใช่ไหม เออ ออฟฟิศเขาไม่ใช่ธรรมดาเนี่ยออฟฟิศเขานี่ นอนเปิดพัดลมตรึเลยสบายเลยใช่ไหม ออฟฟิศเราอ่ะ นอนเปิดพัดลมปุ๊
มันมีปลั๊กเยอะนะ
ย ห่มผ้าด้วยไหม
แล้วปลั๊กเยอะแล้ว
ห่มผ้าด้วยไหม
ผมครับผม
<laughs> เปิดเปิดนานๆไปไอ้นั่นหรอ ปลั๊กปลั๊กขยับปลั๊ก
จับปลั๊กให้ผมหน่อย ปลั๊กไม่ค่อยดี
หลวม ต้องเปลี่ยนใหม่ต้องซื้อปลั๊กมาเปลี่ยนใหม่
สองดอกเสียอยู่เมื่อวาน
อืม
เปิดอ่านเลยดิ เอา เดี๋ยวทำปลั๊กมันเปิดพัดลม
อืม
เมื่อคืนไม่มีเลย ร้อน
อันไหนมันขาด อันไหนมันขาด
อันนี้
ฮะ
ไอตัวเนี่ย เพมันอะเนี่ยเพ
นั่นแหละเป็นไรอ่ะ
เพมัน มันเหมือนมันสึกอะ แต่มันมีอีกด้านหนึ่งนะผมใช้อีกด้านหนึ่ง
อ๋อ แบบแบบหมุนไปอีกข้างหนึ่ง
นั่นแหละ
อ่ะลองดูลองดูลองดู
แสดงว่าน้องนนท์ไม่ค่อยได้อัดจารวี
อืมไม่ค่อยได้อาจจะบี เหมือนกับคันนู้นนะเห็นไหมแตกทั้งสองข้างเลย
<laughs> เจ๋วไหม
แจ๋ว นี่ทำอะไรอีกนี่
ทำปลั๊กไว้เปิดพัดลมเถอะ
โอ้ทำปลั๊กไว้เปิดพัดลม
ครับเมื่อคืนไม่มี ไม่รู้ว่าได้กี่กิโลเมตร
<laughs> ได้ อ่ะมาแล้วครับฝน
มารับ
น้องตะเคียนไม่ตกครับ ลัดมาตกบ้านกรวดเอาเลย
ฉันใจ
อืม
ตกจริงเหรอ
ตกแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวผมไปเอารถผมมาก่อนเดี๋ยวออกไม่ได้อยู่
นั่นแหละ ออกได้ไหมล่ะ
ยังไม่รู้เลย
ไปดูออกได้ไหม เท่าแกก็ไม่อยู่ด้วย ออกไม่ได้ก็คือซวยเลยดิ
ออกไม่ได้แล้วก็ไม่ได้ออก่
เราต อพัดลมหูเอาผ้าเต็บพันอย่าเอาถุงยาง
ถุงพลาสติกพี่พูดพูดให้ถูกพูดให้ถูกแยกแยะด้วย
เออถุงพลาสติกนั่นแหละ <laughs> อย่าเอาถุงพลาสติกมาพันมันอันตราย
เอ๊
เออเอาผ้าเต็บพัน
นี่เขาโตนี่เลยทำทำไมใช่
ใช่ไหม อ๋อไอตัวนี้ทิ้งว่ะ
ทิ้งเหลืออยู่แค่นั้นจะโตทำไมนะ
อืม
ไม่ดีไม่ดี
นี่ถ้าสมัยหัวยาวนี่เก็บไว้อย่างดีเลยได้นี่ ขับรถหัวยาวอ่ะ
ครับ
เวลาฟิวขาดปุ๊บ เอาไฟฉายส่องเอาตัวนี้แปะ
มันมี
ขับได้เลย
มันมีประโยชน์
เออ ขับไปสักพักหนึ่งเนี่ยโอ้ยสายไฟไหม้ควันเต็มหน้ารถปุ๊บ
ไม่เป็นไร
โอ้สนุก
เอาอีก
<laughs> สนุก <laughs> ไงได้ยังอ่ะ
หาลวด
เออ เลิกงานแล้วได้เวลาบันเทิงแล้ว วันนี้ กินสองสาว
เบรกล่มว่ะ
วันนี้กินสองสาว สองคนเหลา โอ้จานชูบอกว่าเพิ่งได้ทำงานด้วยกันไม่กี่วันเองไปอีกแล้ว จานชูว่างั้น ไปเหงาอยู่คนเดียวอีกแล้ว <laughs> คิดถึงที่รักปากน้ำมูลคือ เรา ไอ้ได้เมียเป็นคนลาวเนาะ ไปทำพาสปอร์ตให้เราเนาะ เดี๋ยวปีหน้าพาไปลาว <laughs> ทำไม
ไป ไปกับใคร
เก็บให้เราเก็บตังค์ไว้มีมีเงินแต่แค่สัก สองพันสามพันก็ได้ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไปเดี๋ยวพี่จะไปแล้วให้จานชูเขาเป็นไกด์พาเที่ยว เออไปเที่ยวกินนั่งกินตามน้ำตกอะไรแบบเนี้ยออกได้เหรอ
ไอ้
ออกได้โอ้แจ๋วเลย
ไม่ช่วงนี้ออกได้แต่ถ้าฝนตกแล้วมันออกไม่ได้
เออ เก็บเก็บเงินเนอะ เก็บเงินเดี๋ยว
ถ้ามีแบตเตอรี่เกี่ยวเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวจะพาไปทำไอ้พาสปอร์ต ทำบุรีรัมย์ตรงนี้เอง พาไปลาว พาเราไปกินกิน ไอ้อะไรลาวมีไหมน่ะสองสาวอ่ะ
มี
มีใช่ไหม
ไม่มีเขามีแต่เราต้ม
เออนั่นแหละเราไปกินไอ้ต้มนั่นแหละ กินเหล้าต้มลาวนั่นแหละ พาเราไปเดินเที่ยว กินก้อยกุ้งเขาเนาะ ตำกุ้งอะที่เขาว่าตำกุ้งอะไรตลาดของป่าอะไรแบบนี้น่ะ
ของป่าเยอะดิ
อืมเราต้องไปลิไปลาวไปเที่ยวลาวพาเราไปเที่ยวลาว
ฝั่งเรา
เดี๋ยวว่างๆพาเราไปทำพาสปอร์ต พาสปอร์ตไม่มีอะไรแค่บัตรประชาชน
โอ้ไป โน่นเลยไปทำที่ด่านเลย
บัตร ไหน
ไปที่ด่านเลยง่ายกว่าเลย
หาเราทำนี่เสียห้าร้อยเองเฮ้ยห้าร้อยหรือพันหนึ่งพันหนึ่ง พาสปอร์ตห้าปี
โอ้ นึกว่าไปท่องเที่ยว
ไอ้ห้าปี
หืม
ห้าปีก็นั่นเลย
งอ อย่างงอไม่งอ
อืม
ให้จัดชายใครจะเปิดไอ้ รับถมที่อยู่นั่น
อืม
แกจะย้ายรถดำมาโคไปนั่นแต่หมด
อืมอืมอืม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องคุยกับเมียให้รู้เรื่องก่อนไง คุยกับเมีย <laughs> คุยกับเมียให้รู้เรื่องก่อนว่าเฮ้ยเดี๋ยวจะไปประเทศลาวเด้อ เดี๋ยวจะไปทำธุรกิจอยู่นู่นแหละ ดูไหม หมอนนี่ไม่ใช่ธรรมดานะเป็นคืบเลยเลย อยู่กับหัวนี่
อืม
ที่เขาเย็บไง <laughs> ถ้าพูดคำนี้ออกมา <laughs> อ๋อใช่ ช่างเชื่อมครับ ช่างเชื่อม นี่นิ่งนองเป็นไง
ครับ
จัดเจ็ดสมบูรณ์เรียบร้อย เออ ครับลาคลิปนี้ bye bye ครับผม ก็ มากินสองสาวกับเหลาครับ สวัสดีครับ